มาใหม่ล่าสุดนะฮะแล้วก็นานๆมาทีนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว เริ่มต้นนะฮะหรือว่าตัวธรรมดาปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวถูกสุดเลยนะครับนี่ฮะตัวดัมเบรกหน้าหลังนะครับวันนี้เข้ามาก็จะเป็นตัวสีดำนะครับวันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวดัมเบรกนะฮะ ตัวนี้ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่น นี่มีทอนนะครับผมนะจ่าย สี่หมื่น นี่มีทอนแน่นอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ นานๆมาทีนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวดัมเบรกหน้าหลังนะหรือว่าตัวธรรมดานะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวถูกที่สุดนะฮะของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำทั้งคันนะครับนี่ฮะ เนื้อสีนี่จะเป็นสีดำทั้งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นดัมเบรกหน้าหลังนะฮะตัวธรรมดานะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่า ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว สตาร์ทเท้าดัมเบรกหน้าหลังนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะไม่มีดิสนะฮะจะเป็นรุ่นธรรมดานะฮะแต่ว่ายางนอกนี่ใช้ของ ไอ อาร์ ซี อย่างดีเลยนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำทั้งคันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแค่สติกเกอร์อย่างเดียวนะครับคำว่า Wave i นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวธรรมดาตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องตัวเดียวกันกับตัวล้อแม็กนะฮะตัวสตาร์ทมือเลยนะครับผมนะเนี่ย เครื่องหนึ่งร้อยสิบตัวเดียวกันนะฮะแตกต่างกันแค่ออปชั่นนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นดัมเบรกนะฮะ ดัมเบรกหน้าหลังแล้วก็สตาร์ทเท้านะฮะ แล้วก็พวกนี้ก็เหมือนกันทุกอย่างนะแผงเรือนไมล์ก็จะเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่ากุญแจก็เป็นกุญแจแบบธรรมดานะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงานะฮะแล้วก็สีดำด้านนะครับ เนี่ยฮะ สำหรับใครที่หารถใช้งานที่ว่าราคาไม่ถึง สี่หมื่น นะฮะตัวนี้ก็น่าใช้นะครับผมนะฮะ ข้างหน้าก็ไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะตัวนี้ก็รูปทรงนี่บล็อกเดียวกันกับตัวล้อแม็กเหมือนกันทุกอย่างนะครับแตกต่างกันแค่ระบบเบรกนะฮะ แล้วก็ระบบล้อนะครับแล้วก็ระบบสตาร์ทนะครับส่วนเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ก็เหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ สวยนะครับผมว่าสีนี้สวยนะครับสีดำทั้งคันนี่สวยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนี่สอบถามเข้ามานะครับว่าตอนนี้ตัวธรรมดาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับรถจะเข้ามาตอนไหนนะครับ นานมากนะครับเข้ามาคันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาคันหนึ่งนะครับก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับเพราะว่าคันนี้ก็ นี่ฮะรถผลิตวันที่ยี่สิบสองมกรานะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้านะรถมาถึงนะก็ผลิตได้สามวันนะฮะรถมาถึงร้านนะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับนี่ฮะผลิตยี่สิบสองมกรานะฮะ จดทะเบียนก็ปีสองพันยี่สิบสี่นะผลิตก็สองพันยี่สิบสี่นะครับ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะฮะแต่ว่ายางนอกนี่ใช้ของอย่างดีเลยนะครับใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะฮะตัวนี้ก็เป็นวงล้อแบบล้อซี่ลวดนะฮะเนี่ย ขนาดยางนี่แปดสิบนะฮะทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะเนี่ย ยางใหญ่มากนะครับสายบรรทุกหรือว่าเอาไปพ่วงซาเล้งนี่ใช้ดีมากนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ สี่หมื่น นี่มีทอนนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัว ธรรมดานะครับนี่ฮะ สีดำทั้งคันเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะฮะสมกับราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทไหมนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไม้เลยตัวถังนะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ห้าลิตรนะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะส่วนอัตราประหยัดน้ำมันก็ เท่ากับตัวเวฟหนึ่งร้อยสิบทั่วไปเลยนะครับทั้งล้อแม็กล้อซี่ลวดแล้วก็ตัวสตาร์ทมือก็อัตราประหยัดน้ำมันเท่ากันนะฮะ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะตัวนี้ก็รับประกันแบตเตอรี่ให้ หก เดือนนะฮะหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปีนะฮะ ห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วก็เครื่องยนต์รับประกันสามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะผ้าเบาะก็เป็นสีดำนะครับ ก็คือสีดำเงานะก็คือข้างหน้า ข้างหน้านะฮะแล้วก็ตรงนี้อ่ะส่วนสีดำด้านก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะเกียร์ก็ เป็นเกียร์วนนะหนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับเวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่สี่สิบเจ็ดมิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ เครื่องตัวเดียวกับตัวล้อแม็กเลยนะครับแตกต่างกันแค่นี้ฮะ วงล้อนะครับแต่ว่ายางนี่ได้อย่างดีนะฮะนี่ฮะ วงล้อนี่จะเป็นดัมเบรกหน้าหลังนะฮะก็จะเป็นเบรกแบบสายนะฮะ นี่ เหมาะมากครับสำหรับ ออกให้พ่อให้แม่นะฮะไว้ไปสวนไปไร่นะครับหรือว่าจะเอาไปพ่วง ขายของก็ได้นะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ราคานี้พร้อมโอนให้เรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากทำประกันรถหายก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะสองปีก็ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เนี่ย ใส่ตะกร้าไปก็สวยเลยนะครับตะกร้าหน้านี่ของแท้ใบละสองร้อยหกบาทนะครับ ใส่ตะกร้าไปนี่ก็สวยนะครับแต่ว่าเนื้อสีสวยนะครับเพราะว่าเห็น น้องๆนะวัยรุ่นนี่ชอบมากนะครับสำหรับโทนสีดำทั้งคันนะฮะเนี่ย สีดำทั้งคันเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบโทนสีดำนะผมว่า สวยนะครับแล้วก็ ลายก็ไม่เยอะนะมีแค่สติกเกอร์ตรงนี้นะฮะแกะออกนี่ก็ ดำทั้งคันเลยนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่สี่รุ่นฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบนะก็จะเป็นตัวธรรมดานะฮะตัวเริ่มต้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว ดิสหน้านะครับแล้วก็ตัวดิสหน้าล้อซี่ลวดสตาร์ทมือแล้วก็ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ แต่ว่าวันนี้ตัวธรรมดาเข้านะครับก็เลยมาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวธรรมดานะฮะหรือว่าตัวเริ่มต้นนะฮะ ตัวนี้ราคาเงินสดก็อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะส่วนเงินดาวน์นะครับตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะจ่ายรับรถอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เงินผ่อนก็จ่ายหนึ่งร้อยบาทนะครับเงินสดก็จ่ายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะจ่าย สี่หมื่น นี่มีทอนนะสำหรับ เวฟร้อยสิบตัวเริ่มต้นหรือว่าตัวธรรมดานะตัวดัมเบรกหน้าหลังนะเหมาะมากนะครับสำหรับ เอาไปใช้ในสวนนะในนานะครับหรือว่า เอาไปพ่วงนะใช้ดีนะครับ ว่ารุ่นนี้มันประหยัดน้ำมันนะครับผมนะ เป็นระบบโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นี่ แรงนะครับใช้ดีมากนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยใช้รุ่นธรรมดาในราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถก็สามารถเอาราคา ที่ผมลงแล้วก็คอมเมนต์ของเพื่อนๆที่ลงนะฮะ ไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ